สวัสดีครับวันนี้ผมปั๊บทันทัศน์มาพูดถึงเรื่องที่ผมว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆทีมชาติไทยเลยกันในช่วงปีใหม่แบบนี้นะครับ 2025 เพราะว่าที่เราเห็นแบ็กซ้ายกันมานะครับในอาเซียนคัพเนี่ย2คนโชแปงทิตาธรหรือว่าทางอภิสิทธิ์โสรดาเอง2คนนี้ก็ต้องยอมรับตามตรงว่าอาจจะยังไม่ได้ดีพอสำหรับทีมชาติไทยในการเล่นทีมชุดใหญ่กับการต่อยอดไปสู่ระดับเอเชียหรือว่าคัดบอลโลกได้ในตอนนี้นะอย่าว่าในตอนนี้แต่ว่าต่อไปผมว่าทั้งสองคนนี้มีดีและมีโอกาสจะก้าวไปสู่ระดับท็อปของทีมชาติไทยได้อย่างแน่นอนซึ่งผมว่ามาดามแป้งนะครับในสมาคมกีฬาฟุตบอลเองก็ถือว่าพยายามแก้เกมแล้วก็เดินเกมค่อนข้างที่จะถูกจุดเหมือนกันเพราะล่าสุดเองมาดามแป้งก็ลงภาพนะครับในเพจของเขาเองว่ามีการทาบทามเอริคคาห์ลนะครับแบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสวีเดนมาที่จะเตรียมมีโอกาสลุยในศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือก 2027 นะครับในรอบ 3 เดือนมีนาคมนี้แล้วนะครับก็มีการเปิดบ้านต้อนรับกันไปนะครับก็เอริคคาห์ลนะเข้ามาสวัสดีปีใหม่ Happy New Year กันไปนะครับเพราะว่าเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยพักผ่อนเพราะตอนนี้ฟุตบอลลีกที่เดนมาร์กเองก็หยุดพักเบรกหนีหนาวกันไปเอริคคาห์ลเองก็อายุเพียงแค่ 23 ปีนะครับแล้วมาตำแหน่งแบ็กซ้ายด้วยถ้าตอนนี้แบ็กซ้ายของไทยที่เด่นๆจริงๆก็จะมีธีราทรบุญมาทันมีเควินดีโอมลัมแล้วก็ศศลักษณ์ไหประโคนที่เป็น3คนแหละผมว่าเป็น choice ถ้าเลือกเฉพาะฝีเท้านะ3คนนี้ก็เป็น top 3ของไทยแต่รายของศศลักษณ์เองโอเคชุดนี้ไม่ติดทีมมาเควินก็ไม่ติดมาธีราทรก็ไม่ติดมาทำให้แบ็กซ้ายที่หลงเหลือมาอยู่ในชุดนี้เนี่ยก็เป็นโชแปงกับทางอภิสิทธิ์ซึ่ง2คนนี้แฟนบอลก็อาจจะมีการวิจารณ์กันอยู่บ้างว่าคุณภาพอาจจะยังไม่ดีพอสุดท้ายอิชิก็ต้องเอาลูกโซ่นิโคลัสมิเกลสันไปเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายกันไปผมว่าการที่มาดามแป้งตีข่าวนี้ออกมานะครับในโซเชียลเนี่ยมันทำให้แฟนบอลเองก็มีความหวังแหละกับตำแหน่งแบ็กซ้ายที่เราก็อยากจะหาตัวแทนธีราทรบุญมาทันให้ได้สักทีในระยะยาวนะครับเพราะว่าอุ้มเองคงจะมาใช้เขาถึงอายุ 40 ปีแบบนี้มันก็คงจะไม่ไหวเหมือนกันเอริคคาห์ลเองก็เป็นตัวหลักนะครับกับทีมในเดนมาร์กด้วยแล้วก็การตีคุณภาพนะครับกับการที่เคยติดทีมชาติสวีเดนชุดเยาวชนมาต่อเนื่องเหมือนกันนะแล้วตอนนี้ก็ทาบทามมาเล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่เรียบร้อยแต่ ตรงนี้ยังไม่ยืนยันนะครับว่าเขาจะมาในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกรอบ 3 ในเดือนมีนาคมนี้ซึ่งเดี๋ยวเตะยาวเลยเตะที่ เดือนละอาจจะแมตช์หนึ่ง FIFA Day ละแมตช์2แมตช์เนี่ยก็เตะเรื่อยๆจนถึงมีนาคมปี 2026 กันเลยนะครับคือถ้าถามว่าแล้วแบ็คลูกครึ่งอ่ะเขาอยากที่จะมาติดทีมแค่ไหนเขามีใจเล่นให้ทีมชาติไทยแค่ไหนเพราะว่าก็มีเคสอย่างทางเควิน ดี อุมลัมที่อาจจะมีดราม่าก่อนนี้เฮ้ยทำไมถอนตัวไป 7-8 ครั้งเนี่ยมันจะมีมากกว่านี้ไหมใช่ไหมครับคือย้อนไปนะครับเอริคคาห์ลเองก็เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อสวีเดนนะครับในปี 2566 นะครับก็เขาบอกนะครับว่าคือเปิดโอกาสแหละในการเล่นกับทางทีมชาติไทยแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับก็ย้อนไปนู่นเลยปี 66 ตอนนี้ก็มาเริ่มใหม่เป็นปี 68 หรือว่า 2025 แล้วนะครับผมว่าถึงเวลาแล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่าอีกคราวเองก็ไม่สามารถแข่งขันเพื่อจะไปติดทีมชาติสวีเดนชุดใหญ่ได้ตอนนี้จังหวะ timing ในวัย 23 ปีมันคือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่อีกคราวเองถ้าเลือกถูกเลือกมาไทยมีโอกาสลงเล่นอาจจะเด่นแบบนิโกลสันก็ได้ก็อาจจะดีกว่าไปรอโอกาสกับสวีเดนที่ก็ไม่ชัวร์ว่าจะได้ติดทีมชาติสวีเดนชุดใหญ่ตามฝันของเขาได้ตอนไหน จริงๆอีคคาวเองก็เคยนัดกับมาดามแป้งมาหลายครั้งนะครับหลายครั้งมากก่อนนี้หลายปีแล้วด้วยนะครับซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งหนึ่งที่ผมว่ามันก็มีโอกาสที่จะติดทีมมาได้มากสุดเหมือนกันนะถ้าเทียบกับเมื่อหลายครั้งที่ผ่านมาเองกับการเป็นตัวแทนธีราทรเนี่ยจะดีพอหรือยังผมตอนนี้เองยังตอบยาก ต้องลองดูก่อนสัก 2-3 เกม 4 เกมแล้วเดี๋ยวจะเห็นว่าทิศทางมันจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันเลยกันนะแต่ผมว่าการที่ข่าวเองมีข่าวนี้ออกมากับไทยเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องดีแล้วก็หวังนะครับหวังว่าอีคคาวเองจะเล่นให้กับทีมชาติไทยในอนาคตอันใกล้นี้แล้วกันแฟนคิดยังไงนะครับกับดีลนี้ที่มีข่าวออกมาชอบไม่ชอบยังไงพูดคุยกันหน่อยในคลิปนี้ครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ